อาการหลั่งเร็วเป็นปัญหาทางด้านสมรรถภาพทางเพศที่พบบ่อย โดยเฉลี่ยผู้ชาย1ใน3คนจะต้องประสบกับภาวะนี้ ผู้ที่มีอาการหลั่งเร็วจะมีการหลั่งก่อนที่ตนหรือคู่รักคาดไว้เสมอ ซึ่งเวลาในการหลั่งอาจมีความแตกต่างกัน โดยส่วนใหญ่จะมีการหลั่งก่อน1นาที โดยที่ไม่สามารถควบคุมการหลั่งได้ค่ะ เมื่อมีอาการหลั่งเร็วบ่อยครั้งเข้าก็อาจจะส่งผลให้เกิดความไม่มั่นใจในการมีเพศสัมพันธ์ และเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดการหลีกเลี่ยงการมีเพศสัมพันธ์อีกด้วย ทั้งภาวะนี้ยังสะท้อนถึงความเสื่อมของสุขภาพในหลายด้านค่ะ ในทัศนะการแพทย์จีน อาการหลั่งเร็วเกิดจากภาวะไตอ่อนแอ เนื่องจากหนึ่งในหน้าที่สำคัญของไตคือควบคุมการเสิร์ฟพันธุ์ การที่หยินและหยางของไตพร่องลง ประกอบกับเลือดและพลังลมปราณที่พร่องลง ทำให้ไม่สามารถควบคุมสารน้ำในร่างกายได้ดี จึงเกิดอาการหลั่งเร็วในที่สุดค่ะ การแพทย์จีนจึงเน้นการรักษาอาการหลั่งเร็วจากต้นเหตุ โดยนิยมใช้ยาสมุนไพรจีนสูตรเฉพาะที่อยู่ในรูปแบบเป็นสารสกัดเข้มข้น โดยมีกลไกการออกฤทธิ์สำคัญเพื่อบำรุงไต เสริมสร้างหยินและหยางของไตให้สมบูรณ์เพื่อฟื้นฟูสมรรถภาพทางเพศ ระบายพลังลมปราณของตับ ผลักดันให้เลือดไปหล่อเลี้ยงระบบเสืบพันธุ์ได้อย่างมีประสิทธิภาพ บำรุงม้ามเพื่อเสริมสร้างพลังลมปราณและเลือด หินผล 95% ศาสตร์การแพทย์จีนผนวกกับนวัตกรรมสมุนไพรจีน จึงช่วยคลายความกังวลสำหรับผู้ที่มีอาการหลั่งเร็ว หมดปัญหาด้านการเห็นผลล่าช้า ผลข้างเคียงหรือการดื้อยา กระชับความสัมพันธ์ของชีวิตคู่ ทั้งยังส่งเสริมให้สุขภาพโดยรวมแข็งแรงและสมดุลขึ้นอีกด้วย ปรึกษาแพทย์จีนได้ที่ สายด่วนสุขภาพเอินเวย์ 02-751-4399